สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาใช้ Power BI ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Sales Dashboard นะครับซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับ การเรียนรู้ของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจมากเลย เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างมากนะครับ ก็จะเห็นว่าใน Sales Dashboard เนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยมันดูเรื่องอะไรนะครับก็จะดูเรื่องของยอดขายเป็นหลักใช่ไหมครับเพราะเซลล์เนี่ยพูดถึงเรื่องยอดขาย คราวนี้เวลาดูยอดขายเราดูอะไรบ้าง ในโจทย์นี้เนี่ยครับก็เลยยกตัวอย่างของร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งขึ้นมานะครับว่าถ้าเกิดธุรกิจนี้เป็นธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะครับการจะ ใช้ Power BI มาเพื่อตอบโจทย์เอามาช่วยให้เจ้าของร้านนะครับได้เห็นข้อมูลทางการขายเนี่ยเราน่าจะมีวิธีการทำอย่างไรได้บ้างนะครับสำหรับโจทย์นี้เนี่ยก็มาจาก เว็บของ LearnExcel นะครับผมไปดูแล้วผมคิดว่าดูแล้วก็ชอบนะคิดว่าเอออันนี้น่าจะมีประโยชน์ดี แล้วก็ตรงกับสิ่งที่คณะบริหารธุรกิจน่าจะสอนกันนักศึกษาได้นะครับ ก็เลยหยิบมาคราวนี้เราจะเห็นว่า องค์ประกอบครับของ Sales Dashboard เนี่ยก็เป็นการนำเอาข้อมูลมาวางไว้ในตัว Dashboard ใหญ่ๆ อันหนึ่งนะครับคำว่า Dashboard เนี่ยมันก็คือ เวลาเรา ต้องเล่านิดนึงว่าที่มาที่ไปมันก็คือว่าเวลาเราใช้คำว่า Dashboard นะครับมันเป็น หน้าปัด นะเอามาจากเครื่องบินรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ยานพาหนะเหล่านี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าหน้าปัดอยู่ ซึ่งหน้าปัดเหล่านั้นก็จะบอกถึงข้อมูลสำคัญ นะครับที่จำเป็นในการขับเคลื่อนพาหนะเหล่านั้น เช่น ถ้าเราขับรถยนต์เนี่ยก็ต้องมีหน้าปัดที่แสดงความเร็วใช่ไหมครับ แสดงรอบเครื่อง แสดงอัตราน้ำมัน หรืออัตราคงเหลือของแบตเตอรี่นะครับ แสดงระยะทาง การจับระยะทางอะไรเงี้ย ก็จะมีสิ่งที่สำคัญสำคัญนะครับ เป็นตัววัดสำคัญสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเป็นหน้าปัดของเครื่องบิน นอกจากจะมีความเร็วแล้วอาจจะต้องมีเรื่องของความสูงใช่ไหมครับ การวัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ในเครื่องยนต์ต่างๆใช่ไหมครับ ดูว่าเครื่องยนต์แต่ละเครื่องทำงานได้ถูกต้องไหม มีการวัดระบบนู้นระบบนี้เต็มไปหมดเลย ยิ่ง ยานพาหนะไหนมีความซับซ้อนมาก ก็จะมีรายละเอียดอยู่บนแดชบอร์ดค่อนข้างมาก เพราะว่ามีสิ่งที่ผู้ขับเคลื่อนจะต้องดูเยอะใช่ไหมครับ เพื่อให้การขับเคลื่อนเนี่ยไปถึงเป้าหมายอย่างถูกต้องนะครับ คราวนี้ในโจทย์เนี่ยก็จะเห็นว่าในแดชบอร์ดของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยครับเขาก็จะมีสิ่งที่เขาอยากจะดู เช่น ยอดขายเป็นรายเดือนใช่ไหมครับ ยอดขายเปรียบเทียบเป็นรายวัน แล้วก็มีการดูว่าสินค้าชนิดไหนที่ขายดีนะครับ เป็นสินค้าที่เรียกว่าติดชาร์ตเช่น top 10 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ การขายเนี่ย ขายผ่านช่องทางไหนได้มากได้น้อยเมื่อเทียบกันแล้วนะครับ วิธีการจ่ายเงินของลูกค้าเป็นแบบไหนใช้ จ่ายเงินสด หรือว่าจ่ายเป็นบัตรเครดิตใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ มีการแสดงกำไรนะครับ ดูว่ากำไรออกมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมีแสดงยอดขายอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีข้อมูลสามารถ slice ดูได้ว่า ในแต่ละปีแต่ละเดือนมียอดขายเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ มีส่วนของ Top Product เนี่ยนะ สินค้าไหนเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดนะครับ ขายได้เท่าไหร่ ขายได้กี่หน่วย นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็สินค้ากลุ่มไหนที่ขายดีอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการ list ตัวรายได้ที่เกิดจากสินค้ากลุ่มนั้นๆ หรือว่ารายได้ที่เกิดจากสินค้าตัวนั้นๆ ออกมาให้ดู นะครับ ก็อันนี้เป็น dashboard ที่เราอยากจะทำก็จะเห็นว่าไอ้ตัว dashboard เนี่ยก็จะมีหน้าตา มีสีสัน มีการจัดรูปที่สวยงามกว่า Power BI ที่เราเคยเห็นตามปกตินะครับ การจะทำแบบนี้ได้เดี๋ยวในบทเรียนนี้เรามาดูกันครับ